สวัสดีค่ะ กีตาร์อินเตอร์โฮมค่ะ วันนี้กีตาร์ยืนอยู่ตรงบน Condo ของปาล์มสปริงนะคะ ติดถนนติวานนท์ค่ะอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานี ไซส์ห้องนะคะ ใหญ่มาก 104.74 บนชั้น 8 เดี๋ยวกีตาร์พาไปดูนะคะว่า Condo ตรงจุดนี้น่าอยู่ยังไง ที่กีตาร์บอกว่ากว้างนะคะ เหมาะสำหรับหนึ่งครอบครัวใหญ่เลยนะคะ ดูสิคะว่า Condo เขาแยกสัดส่วนนะคะเป็น 2 ตึก ฉะนั้นการเข้าอยู่อาศัยหรือว่าผู้ที่พักอาศัย อยู่แบบสบายโปร่งโล่งนะคะ เหมือนอยู่บ้านเลยค่ะ เพราะว่าความเป็นสัดส่วนนะคะ แยกชัดเจนค่ะเดี๋ยวกีตาร์พาไปชมนะคะว่า ในห้องเป็นยังไงบ้างค่ะ ราคามาชมห้องกันนะคะ ขนาดห้อง 104.74 ตารางเมตรนะคะ บน Condo ปาล์มสปริงชั้น 8 ค่ะ โถงใหญ่นะคะ เฟอร์นิเจอร์ที่เห็นก็คือลูกค้าได้ครบทุกชิ้นนะคะ ห้องครัวค่ะ พร้อมใช้งาน built-in ครบ ตู้ลอยครบ ตู้เย็น และชั้นวาง ห้องนอนแรกนะคะ ที่เดินเข้ามาอยู่ขวามือค่ะ ตู้ built-in มีให้ทุกห้องนอนนะคะ พร้อมแอร์ทุกๆห้องค่ะ เฟอร์นิเจอร์ที่เห็นนะคะ สิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้าก็คือลูกค้าได้ครบหมดเลยหนึ่งกระเป๋าเข้าอยู่ได้ทันทีนะคะ ตกแต่งเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยค่ะ ตามสไตล์ของตัวลูกค้าเองเลย ห้องซักล้างค่ะ ห้องนอนที่ 3 ค่ะ ต่อไปเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำขนาดใหญ่ค่ะปูกระเบื้องสีขาวนะคะ มีอ่างอาบน้ำให้ด้วยค่ะ พื้นที่ใหญ่ ระเบียงด้านนอกค่ะ เอาละค่ะ เมื่อกี้ต้าก็พาไปชม Condo ครบเรียบร้อยแล้วนะคะ ราคาอย่างที่ต้าแจ้งค่ะ ลูกค้าตั้งขายไว้เพียง1,900,000 บาทเท่านั้นนะคะ บนพื้นที่ของ Condo ที่ใหญ่จริงๆนะคะ 104.74 ตารางเมตร ใครที่สนใจ Condo ติดถนนติวานนท์อำเภอเมือง จังหวัดปทุมธานีใกล้กับนิคมบางกะดี ติดต่อกีตาร์เข้ามานะคะ 104.74 ตารางเมตร ใหญ่มากนะคะ เท่ากับบ้าน 1 ชั้น ของทาวน์เฮาส์3ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ห้องโถง พร้อมเข้าอยู่ และ ใครต้องการติดต่อกีตาร์มาได้เลยค่ะ แล้วพบกันในคลิปต่อไปกับกีตาร์อินเตอร์โฮมเจ้าเดิมนะคะ บ๊ายบายค่ะ ซื้อง่ายซื้อไวซื้อคล่อง ปลอดภัยจบทุกขั้นตอนของการฝากขาย และผู้ซื้อผู้ขายพบกันไวที่สุดค่ะ บ๊ายบายค่ะ